วันนี้จะพามากินบะหมี่จุ่มหรือว่า tsukumen ที่ร้าน fujiyama gogo เซ็นทรัลเวสเกตชั้น 2 นะคะ นี่บรรยากาศ ร้าน น่ารักมากเลยมีตุ๊กตาด้วย แล้วก็มาดูเมนูกัน tsukumen ก็คือจะเป็นบะหมี่จุ่มที่แยกบะหมี่กับน้ำ แบบนี้เวลากินก็คือเอาบะหมี่จุ่มน้ำ มีหลายเมนูให้เลือก เข้ามาดูด้านในเขาก็จะมีโชว์ ในครัวให้ดูด้วย โชว์ทำอาหารให้ดู มีผ้ากันเปื้อนให้ใส่ด้วยนะ นี่เป็นรูปเหมือนกิโมโนเลย มีเคาน์เตอร์บาร์ โอ๊ยเราจำเมนูไม่ได้ว่าเราสั่งอะไรไป เราสั่งเป็น tsukumen ซุปเย็นบะหมี่เย็นด้วยหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวก็มาดูกันแล้วก็สั่งเป็นชาเขียวร้อนชาเขียวร้อนจะ refill แต่ชาเขียวเย็นไม่ได้ refill ชา เอ้ยเรายังไม่ได้ นี่คือชาเขียวร้อน
มีมานั่งนี้
ฮะ
ถามมันมีมานั่ง
อ๋อถ่ายไปแล้ว แล้วก็ป๊อกก้า อันชาเขียวเย็นนี่คือจะเป็นยี่ห้อป๊อกก้า บนโต๊ะก็จะมีเครื่องปรุงต่างๆแล้วก็ มีนี่ด้วยน้ำซุปปลาแห้ง มาแล้วจานใหญ่ยักษ์กว่าที่คิดท่าทางจะกินไม่หมด <laughs>
เริ่มเก่ง
แล้วของสามีเพิ่มเส้นอีกครึ่งหนึ่งเนาะน่ากลัวมากเลยจริงๆไม่ต้องเพิ่มก็ได้นะเอาจากนี้ไปก็ได้ อันนี้นิคุ tsukumen อะไรก็ไม่รู้อะเราสั่งเพราะว่า มันบอกว่ามีรสเผ็ดแล้วก็เป็นมันกุ้ง เนี่ย แล้วก็อันนี้เป็นอะไรนะ จำชื่อไม่ได้รู้แต่ว่าอันเนี้ยเพิ่มเส้น เพิ่มเส้นกับไม่เพิ่มเส้นต่างกันยังไง เท่ากันเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะมาลองชิมให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงขอถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวจะถ่ายวิธีการกินให้ดู วิธีการกินก็คือเอาเส้นมาแล้วก็ลงไปจุ่ม <laughs> จุ่มกับน้ำแล้วก็กิน เราเคยไปกินที่โตเกียวเนอะที่ ชื่ออะไรนะ
อาปุริ
ฮาฟูริ ที่สถานีอะไรนะ จำไม่ได้อะที่ไหนอะ
โตเกียว
มิดทาวอะ
มิดทาวน์
อันนั้นอะอร่อยมันเป็นกลิ่นส้มยูสุด้วยอะ
อันนี้มาจากนาโงย่า
อันนี้เหรอ อันนี้มาจากนาโงย่า เดี๋ยวเราจะลองชิมของเรา เป็นไงรสชาติ อร่อย
ก็
จะมาชิมของเราให้ดูกันว่าเป็นยังไง ถ้าไกลๆเดี๋ยวเสียงมันจะไม่เข้า เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน มันหนีบไม่อยู่อ่ะ มันจะเผ็ดมากกว่าไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวลอง มันเผ็ดมาก มันคือน้ำพริกเผาอ่ะ และซุปก็คือเย็นอ่ะ แต่ก็อร่อยดี แล้วก็มันปากมากด้วย แล้วก็ขอตัวไปกินก่อนแล้วกันนะ ภาพสั่นแล้ว หมดเลย โดยรวมก็คืออร่อยนะ แล้วก็ซุปตอนแรกที่บอกว่าเผ็ดอ่ะ พอกินไปอ่ะ เริ่มไม่เผ็ด อาจจะเป็นเพราะว่ากินคู่กับชาร้อนก็ได้ แล้วก็ เริ่มแบบมีเค็มๆติดมาหน่อยอะไรเงี้ย ยิ่งกินยิ่งเค็ม <laughs> แต่ก็อร่อยดี ค่าเสียหายทั้งหมดก็560 บาท ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่แนะนำเนาะ